ทำไมเฟรนช์บูลด็อกถึงมักจะมีปัญหาเรื่องของสองขาหลังเดินไม่ได้ เฟรนช์บูลด็อกอะค่ะ เป็นพันธุ์ที่หมอเจอบ่อยมาก ที่มีปัญหาเรื่องของสองขาหลังอ่อนแรง เพราะว่าเป็นพันธุ์ที่มักจะมีปัญหาเรื่องของกระดูกสันหลังผิดปกติมาตั้งแต่กำเนิดอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ hemivertebra ก็คือกระดูกสันหลังอะมันมีการเจริญเติบโตที่ ผิดปกติไปอาจจะมีการแหว่งอะค่ะ หรือกระดูกเอวอะค่ะ ที่มันโค้งผิดธรรมชาติ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดการกดทับของไขสันหลังได้ค่ะ ก็จะมีอาการเริ่มจากเดินเซค่ะ แล้วก็อาจจะมีการเดินลากจนไปถึงขั้นเดินไม่ได้สองขาหลังเลยก็มี ในกรณีที่แบบว่ายังไม่รุนแรงมากถึงต้องผ่าตัดนะคะเราก็จะมีการรักษาด้วยการใช้ยา งดการกระโดด หรือว่าใช้ร่วมกับการกายภาพฝังเข็มค่ะ ซึ่งการกายภาพฝังเข็มตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เขาอะลดการอักเสบลง ลดการเจ็บปวดลง แล้วก็มีการกระตุ้นเรื่องของระบบประสาทที่ดีมากขึ้นค่ะ ถ้าน้องเริ่มมีอาการเดินเซหรือว่าเดินลากอะค่ะ ก็แนะนำว่าให้รีบพาเข้ามาตรวจจะดีกว่าค่ะ